เพชรพารวยสวัสดี FC สู้ผู้สู้คนครับผม ก็คิดมาให้แนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะพี่น้องลาวพัฒนาวันศุกร์ วันศุกร์ที่14ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่14กุมภา 2568เนาะพี่น้อง เป็นไดพี่น้องหมานกันบ่เมื่อคืนนี่ ลาวพัฒนามันออก045ก็คือบนก็คือ45ล่างก็คือ60เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ อันนี้คือเมื่อคืนนี่ นี่แหละผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ ส่วนเลข6ตัวก็อยู่ข้างล่างนะพี่น้องเลข6ตัวอยู่ข้างล่างสีดำอ่ะ2ตัวบนก็คือ45 2ตัวล่างก็คือ60เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือผลเมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงพี่น้องเมื่อคืนนี่มานบ่ เขา61ตรงๆแต่เป็นตัวร่องไหมพี่น้อง ไปเน้น70พุ่นไปเน้น70กับ61พุ่นเขาตัวร่องไหมพี่น้อง เลขวิ่งเขาเลขวิ่งลูดนี่เขา6นี่ จับคู่เขา6 60ตรงๆนี่พี่น้องแต่มันเป็นตัวร่อง ตัวร่องก็คือบอกว่าตัวร่องนะพี่น้องเพราะว่าเน้นที่70กับ61ไป นะพี่น้อง เขาตัวร่อง60เข้าตรงๆแล้วพี่น้อง พี่น้อง FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มอยากเข้ากลุ่มเข้าฟรีเลยพี่น้องเด้อ อยากเข้ากลุ่มเข้าฟรี เข้ากลุ่มเข้าฟรี ID LINE มาได้ตามเบอร์นี้ละพี่น้องเนี่ย บ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยังดอก มีแนวทางหวยหุ้นให้ มีลาวมีฮานอย รัฐบาลไทยกับวันที่15เดี๋ยวสิลงให้ได้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มฟรีนี่เพชรพารวย สแกนไลน์กันมาได้มัน ได้ทั้งสองอย่างนะพี่น้อง หรือ ID ไลน์หรือว่าสแกนไลน์ก็ได้ วันศุกร์ เอ้า วันศุกร์ที่14โอ้ยวันวาเลนไทน์ตัวเนี้ย วันวาเลนไทน์ตัวนี้วันที่14นี่ วิน 7 8 1 2โอ้7กับ8จะมาน้ำกันคือ มื้อวันจันทร์เด้อ มื้อวันจันทร์7กับ8มาน้ำกัน มื้อวันจันทร์นั่น มื้อวันจันทร์มัน7กับ8มันมาน้ำกัน ส่วนเลขวิ่งก็ตามนั่นล่ะพี่น้อง7กับ8นั่นน่ะ เน้นที่7งวด เมื่อคืนก็เน้น7กับมาที่มามื้อ วันศุกร์ล่ะพี่น้อง7เนี่ยวันศุกร์นี่ต้องมาแน่นอน จับคู่81 82 83 71 72 73 หกคู่คือเก่าพี่น้อง หกคู่คือเก่ากับบ่หน่อยบ่หลาย ส่วนเลขสามตัว 9 7 2 4 8 3ให้สองคู่พี่น้อง แต่งวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกสามตัว เพียพี่น้องมาก ขั้นเข้าสามตัวถือสามตัวมันก็เต็มถงเต็มไทยไว้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ให้เน้นที่ 72แล้วก็83นี่ ตัวกันตัวร่องก็จะปลาจะทิม เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็เข้าตัวร่องเนี่ย60ก็ได้ว่าได้เข้าตัวเน้นไปเน้น70พุ่น เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่14นี่มื้ออื่นนี่ ส่วนเลขวินนี่ก็7กับ8 1 2 3มานำกันได้เห็นบ่มื้อวันจันทร์7กับ8มานำกันเนาะพี่น้องมานำกันได้เด้อ เลขวิน บนล่างนี่ให้7กับ8เน้น7ส่วนจับคู่นี่ก็81 82 83 71 72 73ตัวเด่น83 72ได้พี่น้องเน้นทั้งติด7ติด8น่ะ ส่วนเลข3ตัวนี่972แล้วก็4 83ได้พี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาโชคมานกันสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปนี้รวยๆเฮงๆปังๆกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยได้พี่น้องเด้อพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม